ก่อนย้อนไหนเล่าเหตุการณ์
ผมคิดผมเขาเขาเขาขี่มาถึงผมขี่ตามตามหลังเขามา
วันวันวันที่เท่าไหร่
ผมจำไม่ได้เลยแต่ว่ามันมีกระเป๋าที่หน้ารถอยู่พี่
กระเป๋าหน้ารถ
ครับ
อ่าแล้วก็ยังไงต่อ
ถึงว่าผมว่าเฮ้ยจอดจอดก่อนถึงผมลงไปถึงบอกเอาเป้านี่ถึงผมไป
แล้วเราเอาปืนจี้ใช่ไหม
ไม่ผมไม่ได้ยี่
ปืนปืนปลอมหรือปืนอ่ะ
ปืนปืนปืนปลอมครับ
อ๋อปืนเราเราเราเหน็บปืนอยู่
ครับ
แล้วก็บอกว่าบอกว่าไง
บอกว่าถ้าถ้าถ้าไม่ถ้าไม่ให้ แต่อย่าคุยแบบนี้แต่ว่าผมไม่ใช่มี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 ปืนผมผมพกมีดในมีดในในก็ยึดไปแล้วพี่
อ่าอ่า อ่า พกมีดพกมีดตำรวจเอาไปใช่ไหมโอเค
เดี๋ยวผมว่าถ้าไม่ถ้าไม่ให้เดี๋ยวยิงนะแบบผม
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะตำรวจกองปราบกองกำกับการหกกองบังคับการปราบปรามซึ่งเป็นชุดที่เพิ่งสำเร็จการฝึกอบรมหลักสูตรสืบสวน ห้าจี ของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับและลงมาปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ภาคเก้าสดมากครับชุดนี้ขอบอกโดยร่วมกับตำรวจฝ่ายสืบสวนสภ.สิงหนครและชุดสืบสวนของสภ.เมืองสงขลาจับกุมนายชลธีอายุ ยี่สิบเก้า ปีหรือฉายาเซ็กเลิฟซึ่งเป็นโจรรายสำคัญและเป็นบุคคลอันตรายที่ก่อเหตุชิงทรัพย์ในพื้นที่อำเภอเมืองสงขลาและอำเภอสิงหนครมาหลายคดีและส่วนใหญ่จะเลือกเหยื่อที่เป็นผู้หญิงและมีผู้เสียหายบางรายถูกบังคับพาเข้ารีสอร์ทเพื่อหวังทำมิดีมิร้ายแต่ว่าหนีรอดออกมาได้นะครับโดยตำรวจกองปราบชุดนี้ซึ่งเรียกสั้นๆว่าชุดสืบสวน ห้าจี แล้วกันนะครับได้สืบสวนแกะรอยจนทราบที่กบดานซึ่งอาศัยอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลหัวเขาอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาจึงได้ร่วมกับตำรวจชุดสืบสวนสภ.สิงหนครและสภ.เมืองสงขลานะครับเข้าตรวจค้นและจับกุมได้พร้อมกับโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องซึ่งเป็นของผู้เสียหายที่ชิงทรัพย์มาหลังจากที่ก่อเหตุใช้อาวุธปืนจี้ชิงทรัพย์สองแม่ลูกเมื่อช่วงตีห้าของคืนวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาครับบริเวณคอสะพานตินสูลานนท์พื้นที่หมู่สองตำบลพะวงอำเภอเมืองสงขลาได้เงินสดไปประมาณห้าร้อยบาทและก็โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องบัตรประชาชนและก็บัตร เอ ที เอ็ม นะครับหลังจากที่สองแม่ลูกเพิ่งกดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม หน้าโรงพยาบาลสงขลาและถูกนายชลธีขับรถจักรยานยนต์ Honda Scoopy สีชมพูตัดขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนตามไปและใช้อาวุธปืนจี้ชิงทรัพย์และหลบหนีไปนะครับแต่สุดท้ายก็ถูกตำรวจตามจับกุมได้คาบ้านพักและจากการตรวจสอบประวัติก็พบว่าก่อคดีมาแล้วอย่างน้อยสามคดีนะครับทั้งที่ชิงทรัพย์รถจักรยานยนต์ในพื้นที่อำเภอสิงหนครจี้ชิงทรัพย์รถจักรยานยนต์ในอำเภอเมืองสงขลาและก็ล่าสุดครับจี้ชิงทรัพย์สองแม่ลูกบนสะพานทินสูลานนท์นะครับหลังจากถูกตำรวจจับกุมได้แล้วนะครับก็ควบคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพตรงจุดที่ใช้อาวุธปืนจี้ชิงทรัพย์สองแม่ลูกนะครับพร้อมกับยกมือไหว้ขอโทษผู้เสียหายบอกว่าผิดแล้วยอมรับผิดสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปครับในขณะที่ผู้เสียหายก็ได้พูดเตือนสตินะครับว่าอย่าไปทำกับใครแบบนี้อีกนะครับเพราะนอกจากตัวเองจะเดือดร้อนแล้วนี่พ่อแม่จะเสียใจด้วยครับ
กล่าวกล่าวแล้วก็
ป้าผมขอโทษครับทีหลังผมจะไม่ทำแล้วครับป้า
ป้ากับแม่ยัง
เรา ครับผมก็สำนึกผิดแล้วผมต้องขอโทษป้าว่าทีหลังผมก็จะไม่ทำแล้วครับ
ยังไงก็ให้ลูกเห็นนะ
ครับครับ
ว่าลูกก็เป็นคนที่มีพ่อมีแม่เหมือนกัน
ครับครับ
ทำอะไรก็นึกนึกถึงจิตใจพ่อแม่นะ
ครับครับครับ
นี่ลูกรู้ไหมถ้าพ่อแม่ลูกยังอยู่แม่ยังอยู่ไหม
อยู่ครับ
พ่ออยู่ไหม
ก็อยู่ครับ
ลูกไปถามดูว่าพ่อแม่เขามีความรู้สึกยังไงที่ว่าลูกไปทำไม่ดีอ่ะ
ครับอันนี้เจเจก็พูดกับผมแล้วว่าถ้าเป็นคนอื่นมาทำพ่อกับแม่แบบนี้มันคิดว่าเบื่อ
ใช่
ครับผมก็ตอนนั้นผมก็ขอโทษป้าด้วยครับ ผมว่าทำได้ได้ทำผิดทำนึกผิดไปแล้วครับผมจะไม่ไม่ทำแล้วทีทีหลังครับ
ค่ะ
นี่เป็นเสียงของผู้เสียหายนะครับที่พูดกับคนร้ายรายนี้นะครับไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับสำหรับใครที่สงสัยว่าเคยถูกคนร้ายรายนี้นะครับจี้ชิงทรัพย์ก็ให้ไปแจ้งความเพิ่มเติมได้ที่สภ.เมืองสงขลาเอาให้แน่นๆเอาให้หนักๆกันไปเลยครับจะได้ติดกันนานๆอันตรายครับตัวแบบนี้โดยเฉพาะผู้หญิงที่ขับรถกลางค่ำกลางคืนเนี่ยครับ นี่ครับฝีมือของตำรวจกองปราบชุดสืบสวน ห้าจี ของผบ.ตร.เจอชุดนี้นะครับจบทุกคดีชาวบ้านสบายใจได้ครับแบบนี้